สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกแล้วก็ในบ้านเรานะครับ วันนี้พูดถึงโหราศาสตร์นะหลายคนบอกโอ้อาจารย์นี่เป็นวิทยาศาสตร์นะเป็นพุทธศาสตร์เนี่ยนะทำไมพูดถึงโหราศาสตร์นะครับ เอาเป็นว่านะถ้าเกิดใครได้เคยเข้าประชุมนะสัมมนาออนไลน์กับผมนะผมจะบอกว่านะเวลาผมศึกษาเนี่ยผมจะเป็นผู้ฟังหมดแหละนะศาสตร์ไหนผมก็ฟังโหราศาสตร์นะผมก็ศึกษานะครับแล้วก็มีความรู้พอสมควรทีเดียว แต่จะบอกก่อนว่าในมุมมองผมแล้วโหราศาสตร์นะครับกับไซเคิลวงรอบวัฏจักรนะเป็นเรื่องเดียวกันนะไม่ใช่เรื่องที่แตกต่างเพราะฉะนั้นมุมมองโหราศาสตร์นะครับสำหรับและโหราจารย์ในบ้านเรานะกับมุมมองไซเคิลนะวงรอบนะการครบรอบวงรอบต่างๆนะสำหรับชาวตะวันตกที่เขาศึกษานะพวกนักสถิติศาสตร์เนี่ยสำหรับผมแล้วเป็นเรื่องเดียวกันนะไม่ใช่เป็นเรื่องที่แตกต่าง แต่ว่าบนความเชื่อที่แตกต่างกันนะของคนไทยเนี่ยจะเชื่อโหราศาสตร์ว่าดวงดาวนะดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวมฤตยูนะดาวราหูนะเนี่ยมันส่งผลนะคือพูดง่ายคือมันมีอิทธิพลกับชีวิตเราอะนะแต่ถ้าเกิดต่างชาติเนี่ยเขาพวกไซเคิลวงรอบวัฏจักรเนี่ยเขาจะมองสถิติ ข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์มากกว่าเพราะฉะนั้นไม่เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นวันนี้จะพูดถึงเรื่องดาวมฤตยูนะซึ่งก็คือดาววิปริตอาเพศนั่นเองนะซึ่งคนไทยเชื่อกันนะที่มีความเชื่อโหราศาสตร์นะวันนี้ทำก็พอดีฝนตกพอดีนะในฤดูหนาวอากาศวิปริตแปรปรวนพอดีก็ไม่รู้เกี่ยวกับดาวมฤตยูหรือเปล่านะ แต่ว่าโอเคครับเราจะพูดถึงว่าดาวมฤตยูเนี่ยนะมันเข้าสู่เขาเรียกตำแหน่งนะตำแหน่งของมันนะในดวงเมืองของโลกและบ้านเราเนี่ย มา7ปีนะตั้งแต่ปี 2559 เนี่ยจนถึงปีนี้ 2565 แล้วก็มันจะเตรียมย้ายเข้าไปนะในภพเขาเรียกการเงินนะพวกเศรษฐกิจการเงินต่างๆเนี่ย นะมันจะย้ายครั้งแรกนะครับในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคม 65 เนี่ย แล้วก็ไปถึงนะประมาณสิ้นพฤศจิกายน 65 เนี่ยก่อนจะย้ายกลับไปที่เดิมนะในภพ ดวงเมืองของโลกนะครับ แล้วก็ไปเข้าอีกทีนึงนะในภพเศรษฐกิจการเงินในปีหน้าเลยนะครับในปี 66 นะผมจำเวลาไม่ผิดประมาณมีนาคมเมษายนปี 66 ผมเคยบอกนะครับเรื่องของไซเคิลวงรอบจักร เรื่องของสถิติศาสตร์ ที่ชาวตะวันตกเก็บรวบรวมมา ว่า วงรอบของการเกิดขึ้นนะแล้วก็รุ่งเรืองนะครับแล้วก็ตกต่ำของเศรษฐกิจการเงินต่างๆเนี่ยนะมันมีไซเคิลของมันนะเป็นสถิติเป็นประวัติศาสตร์ แต่ก็มาสัมพันธ์กับเรื่องของโหราศาสตร์นะซึ่งเป็นการหมุนวนของตำแหน่ง วงกลมจริงๆแล้วเป็นเรื่องเดียวกันครับผมก็แสดงให้ดูให้ผู้ที่เข้ารับชมนะในการประชุมเชิงสารออนไลน์ผมเนี่ยว่าเป็นเรื่องเดียวกันส่วนตัวผมไม่ได้เชื่อเรื่องอิทธิพลดวงดาวมาทำอะไรเราแต่ตำแหน่งของดวงดาวผมใช้ในการอ้างอิงนะถึงเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนในประวัติศาสตร์ นะครับผมเชื่อว่ากรรมนั่นเองเป็นผู้กำหนด กรรมคือการกระทำของมนุษย์นี่แหละเป็นผู้กำหนดแล้วเมื่อทำกรรมไปแล้วมันมีผลที่ตามมาเรียกว่าวิบากกรรม ซึ่งผลของวิบากกรรมเนี่ยจะดีหรือร้ายนี่แหละเราดูที่ตำแหน่งนะของไซเคิลวงรอบวัฏจักร เราดูที่ตำแหน่งนะคล้ายๆกับโหราศาสตร์นะครับว่าในช่วงไหนดวงดาวอยู่ตรงไหนนี่แหละ เพราะผมมีความเชื่อว่านะถ้าเราเอาการหมุนวนของดวงดาวต่างๆซึ่งเป็นไซเคิลคือวงรอบวัฏจักรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมารวมกันมาบวกรวมกันในทฤษฎีเขาเรียกว่า superposition เนี่ยมันจะบ่งบอกถึง cycle ใหญ่ นะ super cycle วงรอบใหญ่นั่นเอง แต่ผมไม่เคยทำนะครับโดยการเอาตำแหน่งของดวงดาวแต่ละดวงนะในโหราศาสตร์เนี่ยนะมาดูว่าช่วงไหนเป็นช่วงขึ้นช่วงลงของมัน นะครับแล้วเอามาบวกรวมกันมันจะเป็น super cycle ใหญ่หรือเปล่านะเหมือนที่ตะวันตกเขาเรียกกัน super cycle นะครับเอาเป็นว่าโดยสรุปก็คือว่านะสิ่งที่ผมมองอยู่ก็คือว่าตำแหน่งของดาวมฤตยูเนี่ยมันจะย้ายในช่วงกรกฎาคมถึงธันวาคม 65 นี้นะครับย้ายจาก ตำแหน่งที่เรียกว่านะภพดวงเมืองของโลกที่ 7 ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าโอ้โหเกิดความวุ่นวายเกิดโควิด -19 นะเกิดการ disruption นะทางด้านต่างๆนะมากมายแต่ว่าช่วงกรกฎาคมถึงธันวาคม 65 เนี่ยมันจะเข้าสู่ภพ การเงิน ภพเศรษฐกิจการเงินของโลกนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นการสะท้อนวัฏจักรการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจการเงินของโลกได้หรือไม่ ซึ่งก็พอดีไปประจวบเหมาะสอดคล้องกับสิ่งที่ผมวิเคราะห์ทาง Fundamental Technical และ Sentimental ว่าจากเหตุปัจจัยต่างๆนะครับแรงบีบอัดจากเงินเฟ้อนะที่เกิดขึ้นทั่วโลกในขณะนี้นะนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐที่ต้องตัดสินใจในช่วงเดือนมีนาคมเมษายน นะครับจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.50% ไหม นะจะทำการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย7ครั้งต่อปีไหมนะจะเป็นอย่างไร ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมบอกเลยว่าจุดสำคัญมันอยู่ที่ช่วงประมาณไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ของปีนี้ ซึ่งพอดีไปประจวบเหมาะกับตำแหน่งการย้ายของดาวมฤตยูนะครับในช่วง เดือนกรกฎาคม นะถึงพฤศจิกายนของปี 65 ซึ่งเป็นช่วงของไตรมาส 3 ก็ติดตามดูนะครับนะว่ามันจะมี ส่วน นะที่เราจะมองโหราศาสตร์เป็นสถิติศาสตร์ที่จะคาดการณ์เหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจการเงินที่มองจาก fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานได้หรือไม่ นะครับก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับนะสำหรับหลายท่าน นะเพื่อจะลองติดตาม นะเฝ้าสังเกต นะแล้วก็เปรียบเทียบข้อมูลนะครับนะว่าเมื่อเราวิเคราะห์นะด้วยสติปัญญาของเราทางด้าน Fundamental Technical Sentimental และเมื่อเรามองสถิติ Cycle และมองผ่านโหราศาสตร์นะมันจะมีส่วนที่เราสามารถนำมาคาดการณ์เหตุการณ์ในอนาคตได้หรือไม่นะครับก็ขอให้ฟังพินิจพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับขีดเส้นใต้นะครับผมเชื่อในหลักกรรมการกระทำของมนุษย์ผมไม่ได้เชื่อว่าดวงดาวให้ผลอะไรกับเราแต่ตำแหน่งดวงดาว มันบอกเหตุการณ์อะไรบางอย่างได้นะเหมือนกับไซเคิลนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ